มหาสงกรานต์
มหาสงกรานต์ ผู้ใดก็อยากมาเที่ยวบ้านเฮาโอ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้า
้
มือกล้องจะใส่แล้ว ปลาตัวใหญ่สุดดินี่
ปลาปลาไหลอาปาก
นะครับ
ใหญ่สุดดิครับนี่ ตอนรับสงกรานต์นะครับนี่
รับผม
ก่อนบ่ ก่อนลำหนึ่งได้ยินบ่นี่
เนาะก็แซ่บ
ได้ได้มันวะ
มือกล้องครับผม มือกล้องมาหาเพิ่นเนี่ย
โอ้แซ่บ
อาจสิมืดแน่จักหน่อยนะครับ
มือกล้องมือกล้องมานี่
อาจสิมืดแน่จักหน่อย
กินเด้
ลูกไผ่นะลูกไผ่นะ จับเป็นตัวประกันเลยจับเป็นตัวประกัน
ใครวะลูกใครวะ
ลูกไผ่ลูกไผ่
พอแล้วครับพอแล้วครับ
เออ เออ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  เออเออเออ เอาเออเออเออ เอาเอา สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเรายามอีสานซิตี้ก็ครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับวันสงกรานต์นะครับ มื้อนี้ก็ ผมต้มหัวแซวก็เอียงก็ตุ่มโฮมเนาะ
ตุ่มหัวมา
ตุ่มโฮม
เอาไปดิสงกรานต์ไปเนี่ยเอาท่าท่าก่อนแม่โอ้
เทศกาลมันเฮา
ยมันหาไว้เลยนี่
เทศกาลบ้านเฮาครับมนต์ซึนหัวแซวก็
ครับผม
ปีใหม่ไทยนะครับ
ไปกันบ่ปีใหม่ไทยครับไม่
หนึ่งเดียวในโลก
มาครับ
ครับวันนี้กับเมนูนะครับวันนี้มีต้มปลาไหลนะครับผมโอ้เป็นตาแซ่บครับปลาไหล สุดยอดเลยไปว่านเอาอยู่คุณละ
ปีอะไร
อย่าว่าโจมสองว่านเอาถึงแฮ
นี่ นี่นี่นี่ยับ
บัว ปลาไหลถึงแหเมื่อเราคุย
แหที่
นี่ครับ
แหที่
เมื่อเราคุยดอก
ปลาแดกบองครับ
เงือดว่าพี่น้องปลาไหลถึงแห
มี มีเห็ดแดกก็ดีแหละครับ ดีกว่ามือสีแดก
โอ้ยบอกมวนๆนี่ครับพี่น้องบ้านเฮา
พยายามพยายาม
โอ้ยพวกเจ้าผม
ครับผ่านการครับทีมงานสุขุทุกคนครับผมวันนี้มาสวัสดีปีใหม่
ครับสวัสดีครับผม
ขอให้ร่ำรวยสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยน่าจะม่วนทุกหม่องอยู่เนาะ
มามามา
เช็คเช็คเช็ค
ม่วนทุกหม่องทุกวันล่ะปีใหม่บ้านเฮา
มันมันไงมันง่ายมันง่าย
ฝีมือเช็คฝีมือเช็ค
ผมว่า
ฝีมือเช็ค
ผมว่าเมืองไทยเฮา
ยัด
ปีใหม่นี่
ทำนี่ละ
คิดว่า
มึงไงมึงน้ำห่อนไป
ม่วนกว่าทุกประเทศ
โอ้นึกว่ามัน
อ่า
หนึ่งเดียวในในโลก
ห่อนนะ
ครับผม
ที่เทศกาลปีใหม่ม่วน
มหาสงกรานต์
มหาสงกรานต์ ผู้ใดก็อยากมาเที่ยวบ้านเฮาโอ
เดี๋ยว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 อย่าเฝ้า
้
มือกล้องจะใส่แล้ว ปลาตัวใหญ่สุดดินี่
ปลาปลาไหลอาปาก
นะครับ
ใหญ่สุดดิครับนี่ ตอนรับสงกรานต์นะครับนี่
รับสงกรานต์
ใหญ่สุดดิครับนี่
จ้านี่ไหม นี่ครับแม่
อันนี้
ฮอน
อันนี้วันนี้แปลงเพศครับ
อ่า
ปีละครั้งปีละครั้ง
ของแท้ด้วยนี่
เอ้ย เอ้ย ปีหนึ่งพอเดือนหนึ่ง
เดี๋ยวที่พาแปลงเพศอยู่หลังสงกรานต์
ครับ
บ้าบ้าปีละเที่ย
สุดยอด
อืม
สร้างอันกล้องเอากล้อง
ว่าปีละครั้ง
อ่อนบ่
ก่อนไปต้องเปลี่ยนก่อนลำหนึ่ง
อืมอ่อนเนอะก็แซ่บก็
ได้ยินบ่นี่ ได้ได้มันวะ
กล้องครับผม มือกล้องมาหาเพิ่นเนี่ย
โอ้แซ่บ
อาจสิมืดแน่จักหน่อยนะครับ
มือกล้องมือกล้องมานี่
อาจสิมืดแน่จักหน่อย
กินนี่ให้แต่จะแซ่บดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามเลย
เชื่อเลย
เออถามเลย
กบลำมาศูนย์คือเก่าครับผมทีมงานเขา
แซ่บครับ
ว่า
มื้อนี้ก็มีเครื่องเสียง
นี่
พอได้
เต็มสูตร
หกนี่
เป็น
เรา
แต่ว่าแซ่บ
สีสัน
เป็นลูกสาวมันบ่
เฮฮา
แม่น
หมู่พวกไทยบ่
อืม
แม่นครับ
พวกไทย
ไอ้ไอ้เนี่ย
ผู้ลูกเคยบ่ผู้ลูกเคย
เมื่อเคย
ไอ้หนุ่มผมยาวศิลปินขาล็อก
ยิ่งคงลมหากินยาก แต่ถ้าอะไรไม่หากินยาก
ลูกเมีย บ่มีเพราะลูกเมียทิ่ม บ่แม่นทิ่มเมียดิ
มันอยู่บ้านเฮาเลย
เมียทิ่มติ
แค่จิ้มแล้วมื้อนี้
ขนาดมุดน้ำงุ้มป่าแว่นตายังมาถอดนะครับ
บอกซึ่งความหมายบ่บ่บ่ฮู้จัก
อยากจะบอกอยู่ อันนี้ผมแว่นตานี่บ่ได้กันน้ำเลย
บ่ยังดอกอยู่บ้านไหน
เป็นตาการ
เออตัวมุดลงไปนี่งมปลาพุ่นละนี่ละผลงาน
ไม่อย่าง ขี้กันกับบ้านเฮา
เชื่อเลย
เออหัวใจก็ใช่หุ่นเนาะ
อยากรู้จักบ้านเฮา
ผลงานผลงานของแท้เด้อครับนี่พุ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เก่งครับเก่ง
บ่ได้ผู้ใด
โอ้ครับ
อุ้ยเป็นตาแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ไปได้นอน
เก่งครับ
เอฟ ซี
กระน้ำหน่อยไหน
เป็นสงกรานต์มีอย่างกินเนาะครับก็สิมี
น้ำไหลโอ้น้ำไหลมันไหน
ลาบงัวขัวไก่กันแล้วเนาะ ทีมงานเขาก็ได้ปลาไหลครับ
พุ่นแล้วพุ่นแล้วเฮาเบิ่งว่า
เอา
แนวมันแซ่บอ่ะนี่แล้วแนวมันแซ่บบ้านเฮา
ดึก
น้ำแข็งใสเนี่ยก็เริ่มละลายแล้ว
ถ้าไปทำอะไรไปทำบ้าเลยไปทำบ้า
ถ้วยหัว
มืดแน่มืดแน่
เลย ยึดลูกเลยไปสอนลูกเลย
เห็นไหมตอนเรา
งานเบาเค้กนี่ก็
ไอเอากินนั้นมาได้ไหมเอาคนดูไป
สวัสดีครับ
มา
เห็น
จากมือผู้นี่
ยึดลูกแล้วไปสอน
หยุดงาน
มาสามสี่มือครับ
ลูกแล้ว
สามสี่มือครับ
เรียนเรียนเรียน
ก็พอได้มาเติมกำลังใจเพื่อที่ไปสู่ต่อ
มาสามสี่มือครับผม แมนครับผม
ไปเฮ็ดงานสู่ต่อ
เพื่อไปสู่งานโต
มันตีป่ะ
มา
มาบ้าน
พักผ่อน
เพื่อดีอยู่
ผ่อนคลายมากราบพ่อกราบแม่ครับมารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ตามประเพณีอีสานบ้านเฮาครับผม
กราบผู้เฒ่าครับผม
พ่อใหญ่มอนนี่ก็ลูกหลานมาไปพ่อใหญ่มอนมาไปเอากุ้งมาไป
แค่ นี้
ครับสวัสดีครับ
มากุ้งมาไปเอากุ้งอ่ะ
แซ่บครับแซ่บครับ
มากุ้งมาไป
สามารถจนเก่าเลย
ปากมันบางครับ
ปากไว้นะว่า
ปลาไหลอยู่
อันปลาไหลอยู่
เอามวนว่าบนมวน
อะไรครับปลา
บ้านบ้านเฮาก็ม่วนม่วนตัว
ทางกาก็ครับผม
มาม่วนๆครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่เรื่องไปบ้านที่รองหุ่นมวน
หายากเลยปะไร
เออ
เอาเบาอย่างวันที่
อย่าถือข้าวนะครับเด้
กินข้าวไปเรื่อยนะครับ
อ
ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะผมอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าคนมันนอก เจ๊เขียอะไรเย็นครับเจ๊อะไรเย็น
มันบ่ทันได้
เขาว่ามันเป็นปลาไหลมานะ
สงกรานต์ก็ให้ ปลอดภัยทุกคน
ผีมัน
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่น้อยเด้อ อยู่ดีอยู่แต่ละบ่มีแห้งพอนะแม่น้อยว่าเดี๋ยวนี้นะ
มามามา
เอาละนี่สาเด้อคนหัวโนจำนี่สาก่อนนอนลงตุงตอนหลังละบ่บังมันยืนเขาเดินไปนะบ่ก่อนมาต่อเดินไปนะก่อนมาต่อเอาละเนาะเอาละก่อนนี่อันนี้มาบังบังบอลเดินเป็นจังสละหัวละหัวแท้ท่าอันลันนาได้ละแรงเป็นขอไม่ละแรงเป็นขอที่ต่อเติมดำเลือดเริ่มเป็นต่อระบังบันมวนเดินเป็นขอรอบังบั มวนเลยเด้อแม่สัตว์แม่พี่น้องพี่น้องบางแล้วมวนนี้มักจังสันละมักจังสันละมักมักจังสันละบ่ทางผมสมเด้อแม่ผู้ดีบ่ดีแม่บ่ดีมันละมันดีดีมวนดีสัตว์นะบางไว้ฟังไว้ฟังละบ่เด้อบ่เอาละน้อน้อละแม่นหันนี่แม่นหันนี่สิดีแท้ซ้ำได้
ยกยกยก สดเลยสดเลยสดไป สดไปไป
เอาคือเป็นผีห่อนๆเอาเอาจังสี่ป่ะเนี่ย แม่นฝนสิตกเอามาแล้วเตะแล้วเดี๋ยวตอนนี้ฮอดใส่แล้วเดี๋ยวฝน
เดี๋ยวนี้ฮอดโซพี่ใสแล้ว
ฮอดโซพี่ใส่แล้วเตะแล้วเดี๋ยวไหวมาสร้างว่าเอาเจ้าเขาอาจารย์อยู่เขา เอาละนี่สาเด้อคนพองละเขาซ้ำนี่เบาซ้ำนี่เบาซ้ำนั่นละผู้ทางผมสมเดิมเมียผู้ดีผู้ดีละแม่ละแม่บันดีกับบันลำบันนี้ดีบอนดีรักฟังฟังไว้ฟังไว้ฟังเอาเด้อละบ่เอาละน้องน้องละแม่นหันนี่แม่นหันนี่สิดีแท้ซ้ำใด คนจะได้มาเป็นตาหักแท้ แต่ตุ่มลูกดีแถวว่าแค้น เอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำแม่เด็กมาพ่อเด้อละแม่นบ้านนี้ฟังเสียงอย่าละบ้านละฟังเสียง
เอาเอาเลยเอาเลยเลยเลย
จีรพัน
เอา
มา
ก้มก้มจับก้มเออ
ลำโพงใหม่ขอ
เอาเลยเลยเลยเออเออ
เสียงเพลงเสียง
เออเออเออ
จานเป็น
เอาเลยเอาเลย
จากพ่อแม่ไปสู่คนเดียวหัวทิ้งไทยทิ้งในทิ้งเดียวชีวิตโดดเดี่ยวบนเส้นทางศิลปินมันโน้ตกับโบปินแปรปรอนคำไหนก่อนนอนก่อนคนไหนทาง
เอา
เอาไปกินเอาไปกินนี่นะ
ไม่เห็นโค้งทางเตาได้แบบน้ำอยู่บ่ซั่นเด้
เอา เอาเลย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 
ไม่ได้อาบมันเถอะ
ด้วยด้วยด้วย วุ่น
โดดลงไปกันดิ อาบน้ำลงไปชีวิต ดนตรีบรรเลงอาจารย์
เออ ลูกไผ่นะลูกไผ่นะ จับเป็นตัวประกันเลยจับเป็นตัวประกัน
ใครวะลูกใครวะ
ลูกไผ่ลูกไผ่
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ตาแป้งหน่อยตาแป้งหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
เป็นจังไดพี่เราไม่เก่าเป็นจังไดพี่เราไม่เก่าไปไปบ่ก็จะรอขอเวลาที่มาทั้งหมดเราคอยละเขาเจ็บสองคนกันว่า